งมซาวมึงเนี่ย งมซาว
ซาวเป็นกุ๊กครับมื้อนี้
งมซาวเป็นกุ๊ก <laughs> สุดยอด สุดยอด เพิ่น ซาวเสร็จก้อยสารคาม
ก้อยสารคาม
เออ กุ๊กโซ่ สับ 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 สับ
ซอยได้ เชฟ
เพิ่น เพิ่น
ซอยได้เชฟ
ฮะ
ซอยได้
ก้อยสารคาม อันนี้คู่คะน้าครับ ของแท้ เออ
หน้าหนา
หน้าหนา หนาอีหลี นี่ตับหวาน
หนาพิลึก
นี่ตับหวาน ตับ
เขาบอกเวลาสับให้ใส่เลือด มันจังบ่ติดมีด
ตับสดๆ ฮะ
มันจะบ่ติดมีด
ใส่น้ำ ใส่น้ำ บ่แม่นใส่เลือด ใส่น้ำจังบ่ติดมีด ตุ้ย
แม่นบ่ น้ำเสียรสชาติเนื้อเลย
บ่ งามเนาะเต้าเนาะ
ฮะ โอ้
ฉันเต้า
ออกไปนอกแล้ว นึ่งข้าวโลดน่ะปะนวลนี่ นึ่งลูกน้อยของอันป้าหงน่ะ นึ่งข้าวป้าหงเนาะ นั่นน่ะเบิ่งให้ป้าน่ะ
บ่พอส้มมันทางสิบ่เป็นสารคาม
เออ มันบักนาวหลายอยู่ ลืมสั่ง หยุดก่อน เออ มันได้กินยาแล้ว สิกินอยู่เป๊กนึงอะ ก็กินข้าวพอดอก
เดียว น้ำบักนาวก็บ่มีสัก
อันนี้มันยังอันนี้ ส้ม
ส้มตีน
ส้มตีนอันนี้ นี่นาว โอ้ย
บักนาวบ่มีน้ำ
อันนี้ส้ม อันนี้ส้มตีน
บักนาวแก่ บักนาวอ่อนบ่
โอ้ เมื่อยแต่คั้นนี่ละ เอาใส่เครื่องปั้นเอาบ่ได้บ่
ได้ส่ำใดก็เอา
โอ้ย มันบ่เป็นกะย่าเลยเนาะ ก้อยใส่บักนาว
เออ ก็ก้อยใส่บักนาวสิเป็นหยัง
บ่ เอาใส่เครื่อง ใส่ถุงมือเด้อคั้นน่ะ
บ่ คั้นโลดเอา
โอ้ย
บ่มีฮอดน้ำมา มึงเบิ่งแน่
เออ
ถุงมือก็บ่ใส่
โอ้ย มือเอ้ย มันสิเป็นหยังนี่
เออ โอ้ย
เออ เมื่อดำนามา
มันส้มเท่าไดเนี่ย
ดำนามึง
เมื่อดำนามาจน
ดำนาแล้วก็
โอ้ จนขาว
จนนัว
มือดำนาจนขาว
แต่ขี้มือตอนยังน้อยจะกินฮอดขี้หมาก
เออ จนนัว เออ คั้น
แต่ยายนั่นเรา
มันสิเค็มบักบ้า
สิเค็ม เพื่อสิใส่
เกลือไอโอดีน
เพื่อสิใส่นั่นอยู่
โอ้ เกลือไอโอดีน
เพื่อสิใส่
ก้อนจางจังใส่ได้ทีหลังกัน
เออ ใส่น้ำปลาอยู่ดิ
เค็มก็ล้างออกเลย
ล้างแล้วปรุงใหม่
ออกเนี่ยเม็ดมันน่ะ เม็ดบักนาวบ่
บีบใส่น้อยกว่าสิค่ะ
บีบเอาน้อย
เอามือค่อยก็ได้ บ่ได้ดำนา
เออ มันน้อยเอาคั้นเอา
โอ้ มือบ่ดำนายังบ่แห้ง
คั้น เดี๋ยวอีพงสิบอก
บ่ซอยตอดตับ
เออบักเต้าบักซอยตอนน้อยๆเด้อ
มันสุดท้ายยุงมันหลายว้าวเออ
ขั้นพุ่นน่ะเลือดจนแดง
เลือดเดี๋ยวไปเสียต้ม
มันบกขาวเลย
เออ
เอาไปเทให้น้ำต้มเจ้า
โอ้เดี๋ยวไปเสียแต่น้ำต้มเลือดแม่
ที่เบิ่ง
ไปส่ง
ไม่ได้ส้มบ่
ใส่ละซีเบิ่งว่ามัน
บ่ได้ส้มบ่
มันส้มมันเค็มบ่
เอาน้ำส้มใส่ไปยัง น้ำส้มมันผสมใส่เลย
มันจะถือกันอยู่บ่
บ้าบ่ถือ
มันเป็นน้ำบักนาวได้
มันบ่ถือ
น้ำบักนาวแม่นอยู่
บ่ส้มก็แห้งดีบัดเฮาเราก็บีบใส่น้อยนึงบัดเฮาสิก้อยน่ะเหลือบางหน้าไว้จักหน่วยสองหน่วยก็บีบใส่น้อยนึงก็ก้อยคำบ่ส้ม
บักนาวมันบ่เก็บ
เอาไปเก็บไว้จักหน่วยสองหน่วยไป
หลาย
บอกอีทเอาบอกอีท
เมื่อกี้บ่อยู่
ของลุงซ้ายจนจะเบิดแล้วค่อยเอากูมือ
โอ้ขั้นแล้วนะ
ว่าไปเอากูบอกอีทนะ
ขั้นแล้วสิเป็นอันนี้ เป็นก้อนบ่ต้องขั้นคักพอให้มันสบแน่ยามบางหน้าบ่มีก็เลยเออ
บีเอาเด้อบัดนี้
แล้วจังบีเอา
แบบนี้
อืม
บีออกแล้วก็ก้อยนู่นเลย
บีออกแล้วก็ก้อย
แต่มันบ่ปรุง
เออก้อยปรุงเลย
ขี้ออกแล้วก็
พุ่นมีขี่มือลงนะ <laughs> ว่าอยู่มันตอนใหญ่มันบ่ขาดหรอกมันหั่นตอนน้อย
ปุ้มอยู่น้ำใบคิวไว้หั่นป้าใบคิวใบรดเป็นใบรด
เออสั่งล็อกไปกูหั่นเลย
ใบคิว
มาหั่นไหน
ต้องหั่นใบพลอย
มันหั่นบ่พอย
หั่นไหนบ่ทันหั่นไหนน่ะได้กินก็น้อยกว่าอยู่
มันหน่อย
เก็บ
อย่าดอกบ่ใส่หลายดอก
บ่นะเอาคือบ่หั่นเต่าหั่นน่ะแม่
เอาละใส่รถใส่รถจะสู้เฮ็ดคัก
ใส่รถใส่รถบ่ต้องหั่น
ยำเป็นแม่ใบขี้หูใหญ่ๆซอยบาง
ซอยแม่
สวยไหม
ดูแล้ว
ๆซอยน้อยใบขี้หูนะซอยสิไข่
เออใบหูดอ่อนก็ดอกใบหูดแก่บ่มี
ใบขี้หูดแก่กกอย่าถึงอย่าอึดเปียงพอบ่เป็ดบ่
อ่อน
เพราะเครื่องเต้านี่ก็
หอม
แก่อยู่
หอมแล้ว
เป็ดบ่
พอ
เนาะบ่เก็บกับข้าวแล้ว
ปลาแดกนี่มีแต่ปลาแดกนี่ระวังพง
เออ
เขาจะตำโบราณ
น้ำตำมะฮุ่งครับนะครับ
ปลาแดก
สมัครปี
เจ้าปลาแดกอันนั้น
นี่ใบกิ่งหัวมันซอยก่อน
ไปเก็บใหม่ไปเอาตัวนี้ไว้นี่
ซอย
ไม่คือผักก่อน
อืม
เอาตอดมัน
เออนี่ตำหุ่ง
อย่าว่าได้พริกไทยล่ะ
ปลาปลาแดกหยังปะใช่เออมึงพริกไทยมันก็เป็นเอาขึ้นบนให้ปลาแดกตัวนั้นเลย
แซ่บอยู่บ่
คนละอย่างบ่น่ะตัวนั้นก็ใส่น้ำ
อันนั้นปลาแดกอีแม่ปลาแดกอีแม่นะ
เออไปแดกแม่ก็สีนัวเบิ่งก่อน
น้อยๆบาง
นั่นล่ะ
แล้วเลย
ๆน้อยยาวๆแม่ลืม
เอ้ย ย่อมันซอยน้อยบ่เป็นเลยอ่ะเฮียซิมซิมซิม
สิลืมมาตอนขั้นเลย
อืม
ลืมขี่มือเมื่อกี้ก่อนสิซิมเบิ่งให้
บ่ได้เค็ม
แม่มือกันจนขา
มือจนขาว
มือจนขาว
อ้าวมือลกกา
แต่มาโลกาจนดำจนขาวเขาแบบมึงเนี่ย
โอ้ย
มือจนสะอาดดำขี้ดินตัวน้ำหน้าดำดำวันนี้จนขาว
กั้นใจกินเอา
โอ้
เอามาพี่น้องซิมมึง
พอดีว่า
พอดีบ่เผ็ดคือเรา เอากัดพริกเอา
เราเอา
กัดพริกเหรอ
บ่เผ็ด
แซ่บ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 
แม่นะ
เออ อีแม่ เฮ้ย ตำหุ่ง ก้อยสารคาม ต้มแซ่บ มันยังไง ผักหยัง ผักข่า นี่ อันนี้ส้มตีน อันนี้หมกเห็ด หมกปวก อันนี้หมกขี้ปลา เด้อแม่ แซ่บบ่แม่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ยายกง